I dream of a life where we don't have to fight and the monster inside can stay sleeping. Yes, and these feelings and these
Absoluteflash อะครับในเรื่องแรกของ Absoluteflash อะครับมันดีไหมหรือว่าไม่ดีไหมครับผมบอกเลยว่ามันสนุกดีอะครับ ใน story เนี้ยครับเราจะเห็นว่า Wally West อะครับผ่านมาเหตุการณ์เมื่อ2วันนะครับแล้วก็โดยที่ว่ามันจะมีจัมในอดีตแล้วก็ปัจจุบันเลยครับมันทำให้คนที่ว่าอ่านใน story อันเนี้ยครับมีคำถามอันหนึ่งว่าโดยที่ว่า Wally West อะครับไม่สามารถที่ว่า control ความสามารถพลังงานของเขาได้ครับ แล้วโดยที่ว่าเราจะจัมไปในอดีตแล้วก็ปัจจุบันด้วยครับมันมีการถามสำหรับคนที่ว่าอ่านด้วยครับว่าตกลง Wally West เขาเป็นการที่ว่า time travel ไหมหรือว่ายังไงกันแน่ครับมันจะมีคำถามนี้ตลอดเวลาเวลาเราอ่านอะไรมาเนี่ยครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยครับใน story เนี่ยครับเราจะเห็นว่า barryallen ด้วยครับแต่ว่า barryallen นะครับเขาเป็น scientist นะครับแล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยครับใน story เนี่ยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เดียวครับ barryallen นะครับแล้วก็ Wally West ครับเป็นเพื่อนสนิทด้วยครับเพราะว่า barryallen นะครับเขารู้สึกว่าสงสารใน Wally West ครับเพราะว่า Wally West ครับ โดยที่ว่าเขาอยู่ในค่ายทหารกับพ่อของเขาอะครับแล้วก็พ่อของเขาอะครับเป็น colonel ด้วยครับแล้วก็พ่อของเขาก็มีอำนาจในค่ายทหารด้วยครับ แต่ว่าโดยที่ว่า barryallen เห็น Wally West ครับไม่มีเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้ครับแล้วโดยที่ว่าเขาไม่ค่อยจะมี connection กับใครเลยครับ ทำให้เขาสงสาร Wally West ด้วยครับแล้วก็สองคนนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทกันครับแค่เหมือนพี่น้องกันอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ Barry ก็พยายามที่ว่าจะดูแลเป็นเพื่อนฝูงที่ดีสำหรับ Wally West ครับ แล้วก็ barryallen นะครับเขาก็โชว์โปรเจกต์อันหนึ่งนะครับที่ว่าเรียกว่า Project Olympus ให้ Wally West ให้ดูครับแล้วก็นี่โปรเจกต์อันนี้ครับ มีสัตว์ที่ว่าเกี่ยวข้องด้วยที่ว่าเขาจับสัตว์ไปทดลองอะไรประมาณนี้ครับที่ว่าเอาไป experiment นะครับ เราไม่ใช่แค่อย่างเดียวครับ พอ พ่อของเขาอ่ะของ Wally West ครับได้ยินข่าวอันนี้แล้วก็มาเห็นนะครับก็โกรธ Wally ด้วยครับแล้วก็โมโหให้บอกว่าให้ไปเล่นที่อื่นไม่มีอะไรเกี่ยวข้องในโปรเจกต์อันนี้ครับแล้วมันจะโชว์อย่างชัดๆเลยว่า ในการที่ว่า connection ระหว่าง Wally แล้วก็พ่อของเขาอะครับมันเป็นสิ่งที่ว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ relationship สองคนนี้เขาไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่ครับ เพราะว่า Wally West ครับมีเพื่อนฝูงอะไรมาเนี่ยครับโดยที่ว่าอยู่ในค่ายทหารนะครับ ในนี้ครับ อันนี้เป็นสปอยเลอร์ครับ แต่เห็นความตายของ barryallen ด้วยครับในนี้ครับแต่ว่ามันต้องมีคำถามอันหนึ่งที่ว่าผมรู้สึกว่า ก็ถามตัวเองนะครับเพราะว่าเจฟ เลเมียครับนักเขียนในเรื่องนี้ครับเขาก็บอกเลยว่า barryallen นะครับ เขาจะมีบทอันหนึ่งที่ว่าสำคัญมากเลยครับใน story แล้วเป็นบทอันหนึ่งที่ว่าเราไม่คาดเดาด้วยครับแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าถามว่าโอเค reverse flash หรือว่ายังไงกันแน่อะไรมาเนี่ยครับหรือว่าสรุปว่า barryallen มันตายจริงไหมอะไรมาเนี่ยครับมีคำถามที่ผมรู้สึกแบบนี้ครับโอเค นอกจากนั้นนะครับใน story เนี่ยครับเราจะเห็นว่าตัวศัตรูด้วยครับของ Wally West ครับที่ว่าปรากฏมาครั้งแรกเลยครับเช่น Captain Boomerang Captain Cold Golden Glider Trickster ครับและกลุ่มอันนี้ครับเป็นกลุ่ม Mercenary ด้วยครับที่ว่าเป็นทหารด้วยครับ ผมชอบดีไซน์ของกลุ่มอันนี้ครับเช่น Captain Cold แล้วก็ Captain Boomerang ด้วยครับเพราะว่าดีไซน์ของเขาแล้วก็อุปกรณ์ของเขาโดนอัปเกรดไปด้วยครับโดนอัปเดตเลยครับอย่างเช่นนะครับ Captain Boomerang ครับ Boomerang ของเขาที่เขาเฟี้ยงครับมันเป็นโดรนด้วยครับที่ว่าจับตากล้องอะไรมาเนี่ยตัดตามเลยผมชอบเลยครับ Captain Boomerang เวอร์ชันนี้ครับ นอกจากนั้นนะครับ เจฟ เลเมียเขาบอกแล้วว่า Gorilla Grodd ครับที่ว่าน่าจะปรากฏมาเร็วๆนี้ครับเขาจะเป็นจุดหนึ่งที่ว่าสำคัญมากเลยครับสำหรับ Wally West นะครับแล้วก็เป็นบทอันหนึ่งที่ว่าเราไม่ได้ คิดมาก่อนเลยครับเพราะว่า Gorilla Grodd นะครับเพราะ Jeff Lemire เขาบอกว่า Gorilla Grodd ครับเขาไม่ได้เป็นศัตรูครับเขาไม่ได้เป็น villain นะครับ แล้วก็จะเป็นการที่ว่า connection กับ Wally West อย่างดีมากเลยครับ นอกจากนั้นนะครับเราจะเห็น ตอนสุดท้ายครับจะมีการที่ว่า jump ไปปีหนึ่งเลยครับเราก็จะเห็น Mirror Master ครับที่ว่าจะเป็นศัตรูแน่นอนเลยครับสำหรับ Wally West ครับแล้วเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าผมชอบมากเลยครับใน Absolute Flash ครับถ้าสมมติว่ามารวมกันหมดแล้วครับเพราะใน Absolute Flash ครับถ้าสมมติว่ามาเปรียบเทียบกับ Absolute Batman Absolute Superman Absolute Wonder Woman นะครับ Absolute Flash ครับมันจะมีการที่ว่าโอเคมันมีการที่ว่าจะ flashbacks ด้วยหรือว่ายังไงกันแน่ครับอาจจะเป็น time travel ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าครับ Wally West ครับตอนนี้ครับใน story เนี่ยเขาไม่ได้ยังไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยครับถ้าสมมติเรามาเปรียบเทียบกับแบทแมนแล้วก็ซูเปอร์แมนนะครับเพราะว่าในแบทแมนหรือซูเปอร์แมนเขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วครับแต่ Wally West นะครับไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ตอนนี้ครับเขา เพิ่งที่ว่าจะเริ่มจะค่อยๆจะเป็นนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถที่ว่าควบคุมพลังงานของเขาได้ด้วยครับแล้วเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าเราชอบมากเลยครับคือเราเห็นต้นกำเนิดของเขาเลยครับที่ว่า มันจะไปไปเรื่อยไง story ของเขาจะไปเรื่อยครับแล้วก็โดยที่ว่าเขาจะอีกหน่อยเนี่ยเขาจะใส่ชุด The Flash สักทีนะครับ ทั้งหมดเลยครับเรื่องราวของ Absolute Flash นะครับผมชอบมากเลยครับเป็นสิ่งที่ว่าสนุกมากเลยครับแล้วก็ ผมอยากจะดูผลงานของ Jeff Lemire ต่อไปครับว่าใน chapter ต่อหน้าของ Absolute Flash จะเป็นไงต่อครับ